ห้าราศีคนโชคดี ครึ่งหลังของเดือนสิงหาคม ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อันดับที่ห้า ราศีพิจิกจะได้โชคลาภหรือโอกาสจากผู้ใหญ่สูงอายุที่เป็นผู้ชาย หรือมีเรื่องราวตีรันฟันแทงคดีความต่างๆ ควรสงบปากสงบคำเอาไว้ก็จะดี เจรจาต่อรองจะช่วยให้ไม่เสียผลประโยชน์มากมาย อันดับที่สี่ ราศีเมษ การลงทุนที่ลงทุนไว้ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการเงินหรือการลงทุนใดๆ ช่วงนี้จะได้รับผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจ เรื่องความรักก็ถือว่าดีเด่น จะได้ไปเที่ยวใกล้ชิดกัน คนโสดอาจมีโอกาสหัวใจเป็นสีชมพู อันดับที่สาม ราศีมีน สำหรับราศีมีนเน้นเป็นเรื่องของความรัก การรอคอยต่างๆ จะสำเร็จลุล่วง ความรักที่ไม่เข้าใจกัน ก็จะได้คืนดีกัน คนโสดจะได้เจอความหวัง เช่นครั้งใหม่จะได้เรียนรู้ศาสตร์ต่างๆ สิ่งใหม่ๆ กำลังจะเกิดขึ้น อันดับที่สอง ราศีตุล ช่วงนี้ความรักความสดใส คนมีคู่ก็จะดูชื่นมื่น ส่วนคนโสดก็จะมีอาการประมาณคนที่คาดหวังจะเข้ามา ส่วนเรื่องการเงินก็ได้รับโชคลาภแบบไม่คาดฝัน มีโอกาสได้เงินจากธุรกิจออนไลน์ หรือการค้าขายผ่านระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ อันดับที่หนึ่ง ราศีพฤษภ การเงินเข้าออกรวดเร็ว บางทีอาจจะควบคุมไม่ได้ แต่เป็นตัวที่มีโชคดีกับหาเงินได้คล่องอย่างไม่น่าเชื่อ ช่วงนี้ดูจะมีโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย มาจากงานที่ได้รับผลตอบแทนแบบคุ้มค่าที่ลงแรงไป จะได้โชคจากเด็กชาย หรือคนใกล้ชิดที่อายุน้อยกว่าไม่เกินสิบปี หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ